ถึงวันนี้เราต้องไกลกัน ใจความสำคัญคือความสัมพันธ์ ไม่เคยคิดว่ามันจะเกิดเรื่องราวต่างๆสิ่งเหล่านี้ ในวันนี้ที่เราต้องไกลห่างใกล้หรือไกลมันไม่ต่าง ปลายทางของเราเหมือนทุกคน โปรดจำไว้เรื่องราวที่เลยผ่าน ให้มันเหมือนดังข้อความส่งไปให้เรายามนึกถึง
ถึงลูกเฟิร์นนะคะ เมื่อแรกที่แม่รู้ว่าหนูมีคำสั่งย้าย ความรู้สึกของแม่มีสองอย่างก็คือ อันแรกก็คือใจหาย ต่อมาก็คือ ดีใจกับหนูด้วยที่หนูได้ย้ายไปอยู่กับครอบครัวใกล้บ้านยิ่งขึ้น แล้วก็ยิ่งยินดีกับโรงเรียน เมืองร้อยเอ็ดที่ได้เพชรเม็ดงามเม็ดนี้ไปอยู่ด้วย ซึ่ง หนูเป็นคุณครูที่มีความมุ่งมั่น มีความรับผิดชอบต่องานของหนูได้อย่างดีมาก แล้วก็หนูเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะ มีจิตอาสา เมื่อไหร่ก็ตามที่แม่ไหว้วานหนูว่าทำนั่นทำนี่ให้แม่ทีคำตอบที่แม่ได้รับทุกครั้งคือได้ค่ะแม่ แล้วก็ ออกมาดีทุกครั้ง แล้ว แม่ ไม่ได้กังวลอะไรเลยกับการที่หนูจะไปอยู่กับโรงเรียนใหม่ เพราะว่าหนู เป็นเด็กดีอยู่แล้ว แม่มีความเชื่อมั่นว่าที่ที่หนูไปจะต้องรัก แล้วก็เอ็นดูหนูแน่นอน ไม่อยากพูดมากนะ เดี๋ยวดราม่าแล้วก็ หนู จะเป็นที่รักแล้วก็คิดถึง ของแม่ ตลอดไปนะลูก
ครูเฟิร์นตั้งแต่วันแรกที่ครูเฟิร์นมาบรรจุที่นี่จนถึงวันนี้ แม่นับเวลาได้ 2,200 วันนะจ๊ะ เฟิร์น เป็นคนที่มีความมุ่งมั่น อดทน และขยัน แม่มั่นใจว่าสิ่งนี้จะเป็นสิ่งวิเศษที่ติดตัวเฟิร์นไปตลอดนะลูก เฟิร์นมาอยู่ที่นี่ เฟิร์นได้เรียนรู้งาน ทุกอย่างทั้งงานสอนและงานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย เช่น งานพัสดุ และแม่ก็มั่นใจว่าเฟิร์นจะมีทัศนคติที่ดี ในการทำงานพัสดุ แม่ก็ขอให้เฟิร์นนำประสบการณ์จากโรงเรียนบ้านกระจายของเรานี้ ไปปรับใช้ในโรงเรียนใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้นะจ๊ะ แม่ขอบใจเฟิร์นมากๆนะ ที่เฟิร์นอะ อยู่เคียงข้างแม่มาตลอด ช่วยเหลืองาน ช่วย support ในทุกๆอย่างที่เราได้อยู่ร่วมกันได้ ช่วยเหลือกันมา แม่ ขอให้เฟิร์น มีความก้าวหน้า และประสบความสำเร็จ ใน ชีวิตการทำงาน ขอให้เฟิร์นมีจิตใจที่เข้มแข็ง เพื่อที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ที่จะเข้ามาเป็นบททดสอบชีวิตในอนาคตต่อไป ขอให้เฟิร์น มีร่างกายที่แข็งแรง ต่อสู้กับโลกกลมๆใบนี้ไปตลอดนะจ๊ะ และท้ายนี้แม่อยากจะบอกเฟิร์นว่า โลกภายนอกอะ ไม่สวยเหมือนแม่นะ
เมื่ออยู่เราอุ่นใจ เมื่อจากไป เราคิดถึง ก่อนอื่นแม่ต้องขอบคุณคุณครูเฟิร์นเป็นอย่างมาก ที่คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำแม่ในหลาย ๆ เรื่อง ตลอดระยะเวลา2 ปีที่แม่มาอยู่กับครอบครัวโรงเรียนบ้านกระจาย โดยส่วนตัวแล้วคุณครูเฟิร์นเป็นคน ที่มีความสามารถมาก เป็นคนเก่ง ขยัน ตั้งใจทำงานที่ได้รับ มอบหมายได้เป็นอย่างดี มีน้ำใจ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ต่อเพื่อนร่วมงาน เป็นที่รักใคร่ของเพื่อนร่วมงาน และเป็นที่รักใคร่ของเด็กๆ ในโอกาสที่คุณครูเฟิร์นจะย้ายไปดำรงตำแหน่งในโรงเรียนแห่งใหม่ แม่ขอให้ครูเฟิร์นมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ถ้ามีโอกาสแวะมาทางโรงเรียนบ้านกระจาย ทางโรงเรียนบ้านกระจายยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับครูเฟิร์น ที่ผมได้มาทำงานอยู่บ้านกระจาย ก็บ่คิดบ่ฝันว่าสิได้มาพ้อกับครูเฟิร์น เป็นครูที่น่ารักครับ ให้เกียรติผม ทุกเรื่องทุกราว ถ้า เฮ็ดหยังผิดพลาดไปก็ ขออภัยหลายๆเลยครับ กับครูเฟิร์นที่ได้ไปทำงานอยู่โรงเรียนใหม่ขอให้ประสบความสำเร็จ หลายๆเลยครับ ครับขอบคุณครับ
สวัสดีจ้าน้องเฟิร์นนะคะ ก่อนอื่นเลยก็ พี่ก็ขอแสดงความยินดีนะคะ กับน้องเฟิร์นที่ได้ มีโอกาสนะคะ ย้ายไปดำรงตำแหน่งในโรงเรียนใหม่ที่ ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะคะ เป็นความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเรานะคะ แล้วก็โอกาสนี้นะคะก็ขอให้น้องเฟิร์นนะคะ มีความสุขกับที่ทำงานใหม่ พบเจอแต่กัลยาณมิตรที่ดีนะคะ แล้วก็ เมื่อไหร่ที่คิดถึงกันก็แวะมาหาบ้างนะคะ คิดถึงและรักเสมอนะคะ
ค่ะขอแสดงความยินดีกับน้องเฟิร์นด้วยนะคะ โอกาสนี้นะคะก็ขออวยพรให้น้องเฟิร์นนะคะ เจอนะคะเพื่อนร่วมงานที่น่ารักน่ารักผู้บริหารใจดีใจดีนักเรียนน่ารักว่านอนสอนง่ายนะคะให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานแล้วก็ โรงเรียนบ้านกระจายนะคะยินดีที่จะต้อนรับนะคะน้องเฟิร์นกลับมาเยี่ยมเยียนนะคะได้ทุกเวลาเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกลับมากินกล้วยนะคะที่หนูบอกให้พี่ปลูกไว้ให้หนูด้วยนะคะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์น ก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีกับน้องเฟิร์นด้วยนะคะ รู้สึกใจหายเหมือนกัน แต่ก็ เพื่อ อนาคตที่ดีของน้องเฟิร์นนะคะ ก็ขออวยพรให้น้องเฟิร์นเนี่ย มีความสุขมากๆ ไปเริ่มงานในที่ใหม่ก็ขอให้ได้เจอกัลยาณมิตรที่ดี เจอคนรอบข้างที่ดี เจอเด็กน่ารักน่ารักเหมือนที่โรงเรียนมันกระจายนะคะ แล้วก็ อยากอวยพรให้น้องเฟิร์นเนี่ย ประสบความสำเร็จกับสิ่งที่หวังและปรารถนาทุกๆอย่างเลยนะ แล้วก็ รอ ใส่ซองชมพูอยู่นะคะ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงแล้ว มันเวลาที่ไม่อยากให้มาถึงเลยนะคะ เรามาทำงานในที่ตรงนี้ในเวลาที่ไล่ๆกัน ก็เหมือนกับว่า เรามาพร้อมกันเลย และที่สำคัญเราเคยคุยกันไว้ด้วยนะว่า จะไม่มีใครไปไหนก่อนกัน เราจะไปพร้อมๆกัน แต่ว่าโอกาสนั้นมาถึงแล้วก็เพื่อในความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานของน้องนะคะ พี่ก็ขอให้น้องได้รับตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษในเร็ววันนะคะ และที่สุดท้ายนี้ก็อยากจะบอกว่ารักและเป็นห่วงน้องเสมอนะคะ
สวัสดีค่ะน้องเฟิร์น พี่ต้นยินดีด้วยนะจ๊ะที่น้องเฟิร์น ได้ย้ายไปทำตามความฝันของตัวเองเนาะแต่ว่าก็แอบใจหายนิดนึงที่ต้องขาดบุคลากรสาวสวยและก็เก่งนะคะไปหนึ่งท่าน แต่ยังไงก็ ดีใจด้วยนะ ขอให้น้องเฟิร์นประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน มีความสุขในทุกๆวัน และก็ Lucky in Game แล้วขอให้ Lucky in Love นะจ๊ะ
ฮัลโหล อยู่ไหน ทำอะไรอยู่ นอนหรือยัง หนูมีเรื่องจะรบกวน ว่างคุยใช่ไหม โอเค อันนี้ก็คือทุกครั้งที่โทรหาพี่ก็จะขึ้นต้นด้วยคำนี้ตลอดเลย แล้วก็จะได้คำตอบตลอดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะคะ ตลอดระยะ 5 ปีที่อยู่ด้วยกันมา ก็ พี่ก็เป็นพี่สาวที่ช่วยเหลือน้องได้ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่อง everything นะคะ คอยให้กำลังใจแล้วก็ให้คำปรึกษาน้องนะคะ วันนี้ยินดีนะคะ พี่ยินดีแล้วก็ดีใจ ดีใจที่ ได้ทำตามความฝัน ฝันมันก็ ไปอีกขั้นหนึ่งที่จะได้อยู่ใกล้บ้านได้ขยับขยายได้เติบโตขึ้นนะคะ รัก นะคะรักแล้วก็คิดถึง ยังมีอีกตั้งหลายร้านเลยนะที่เรายังไม่ได้ไปกัน ที่สัญญากันไว้ว่าจะไปก็ยังไม่ได้ไปเลย แต่ว่าร้อยเอ็ดก็แค่ปากซอยเนาะ
เฟิร์น เฟิร์นพี่มีอะไรจะบอก <laughs> ยินดีด้วยนะคะ ได้เป็นคุณครูโรงเรียนเมืองร้อยเอ็ด
สมใจแล้ว วันนี้พี่บิวมีอะไรจะบอกน้องคะ
ก็บอกว่ายินดีด้วยมากๆนะคะเฟิร์นไม่ต้องเสียใจที่ไม่เจอพี่กับหนิงนะ <laughs> ขอให้น้องเฟิร์นไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ดี เจอคนน่ารักน่ารักเหมือน
พี่สองคน
พวกพี่สองคนแล้วก็น้องเฟิร์นเป็นคนน่ารักอยู่แล้ว อยู่ที่ไหนก็สบายเป็นคนน่ารัก
เป็นคนเก่ง
เก่งเก่งทุกอย่าง ขอบคุณมากๆเลย เป็น เวลา น่าไม่นานพี่ก็เพิ่งย้ายมาแต่ดีใจมากๆที่ได้เจอเฟิร์นแล้วก็เรายังไม่ได้ไปกินอะไรแซ่บๆหลายที่เลยเฟิร์นกลับมาหาบ่อยๆนะคะ ยินดีกับเฟิร์นมากๆ ขอให้เฟิร์น เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เป็นที่รักของทุกคน และก็มีแฟนน่ารักน่ารักนะ
รอซองชมพูอยู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับครูเฟิร์น ตลอดเวลาที่ผมมาสอนโรงเรียนบ้านกระจายนี้นะครับ ก็ ถึงผมจะไม่ค่อยได้พูดกับครูเฟิร์นสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รู้สึกใจหายนะครับที่ครูเฟิร์นจะได้ย้ายโรงเรียน ไปที่ร้อยเอ็ดนะครับ ก็ขออยาก จะขอบคุณทุกอย่างที่ครูเฟิร์น ทำให้กับโรงเรียนบ้านกระจายนะครับ ก็ ไปที่ร้อยเอ็ดก็อยากจะ ขอให้ครูเฟิร์นพบเพื่อนร่วมงานที่ดี เด็กๆน่ารักทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมคิดถึงคุณครูโรงเรียนบ้านกระจายด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากจะ ขอให้ครูเฟิร์นมีความสุขมากๆนะครับ บ๊ายบาย
สวัสดีเฟิร์นนะครับ สำหรับมอสเองนะครับก็ รู้สึก ยินดี นะครับสำหรับโอกาสที่เฟิร์นที่จะได้ย้ายไป ที่โรงเรียนแห่งใหม่นะครับ ตลอดระยะเวลาที่ได้มารู้จักกันนะครับ ก็ เฟิร์นเป็นเพื่อนที่คอยให้ความช่วยเหลือและคำแนะนำที่ดีเสมอมานะครับ ก็รู้สึกยินดีและดีใจมากเลยที่ได้มาทำงานร่วมกันกับเฟิร์น แล้วก็ในโอกาสที่เฟิร์นจะได้ย้ายไปที่โรงเรียนแห่งใหม่นี้นะครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเฟิร์นด้วย ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดี และขอให้ทุกอย่างใจดีกับเฟิร์นนะครับ ขอบคุณที่มาช่วยสร้างความทรงจำดีๆในชีวิตให้แก่กันนะครับ มีโอกาส แล้วก็ ไว้เจอกันนะครับ สำหรับท้ายนี้ก็มีกลอนมาฝากให้กับเฟิร์น ถึงคุณครูชุติธรเจริญผิว ชุติด้วยความเจริญความก้าวหน้า ทอนล้ำค่าครองใจคนมหาศาล เจริญด้วยน้ำใจต่อเพื่อนร่วมงาน ผิวงดงามแม้วันวานผันผ่านไป โชคดีครับเฟิร์น
จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป จากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จะจำไว้ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเราจะมีนาย ร่วมทางไม่มีไว้วัน คือเพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป 若是月亮还没来，孤单也可照窗台，照着白色的山茶花微微开。